สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะในเวลาเย็นนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำจากที่เพื่อนได้ทำได้ถามได้ทำได้ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าการทำน้ำหมักข้าวบูดทำอย่างไรนะครับ ผมก็ทำ ไว้ เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ ตัวนี้ผมใช้หมดแล้วนะนะครับ เป็นตัวตัวที่ใช้ดีมากนะครับ เป็นโหลใหญ่นะครับ นี่ไปซื้อโหลมาใหม่ราคา ยี่สิบบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ทำไว้ได้หนึ่งวัน ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็โหลตัวนี้นะครับ จะทำให้เพื่อนดูกันนะครับ ตอนนี้เลย เนี่ยเพื่อนไปซื้อมาก็ได้นะครับ โหลราคา ยี่สิบบาท นำมาทำน้ำหมักข้าวบูดนะครับ หรือว่าใครที่ซื้อขนมซื้อเอ่อ ขนมของกินนะครับ ก็ได้โหลแถมมาอย่างนี้เนาะนะครับ ก็นำมาทำน้ำหมักข้าวบูดก็ได้นะนะครับ ส่วนผสมจะมีอยู่สองอย่างนะครับ จะมีข้าว ข้าวเหลือนะครับ ไม่ใช่ข้าวบูดข้าวกินเหลือนะครับ หรือว่าจะเป็นข้าวที่บูดแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับ มีข้าวแล้วก็กะปิ เนี่ยนะครับ เท่านี้เองนะครับ ประโยชน์ของน้ำหมักข้าวบูดมีอะไรบ้างไปไปดูกัน ที่เห็นผลชัดๆเลยคือเร่งใบนะครับ ชัดแน่นอนนะครับ เร่งใบปลูกพืชกินใบประเภทนี้นะครับ นี่เป็นกวางตุ้งนะ ใบจะงามมากนะครับ หรือจะเป็นใบมะกรูดนะครับ รดได้เหมือนกัน ใบจะงามมากนะครับคะน้าก็ ไม่แพ้กันนะครับ ใบจะมีความใหญ่ความอวบมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ลองนำมารดกับต้นพืชนะ เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างเลยว่า ใบจะมีความมันนะครับ เขียวมันวาวนะครับ นี่แหละคือ ใบที่สมบูรณ์เนาะนะครับ วันนี้นะครับจะมาทำให้ดู ทั้งสองตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งคือการทำตัวอย่างที่สองคือการนำไปใช้เนาะ เตรียมโลมานะครับ ประมาณนี้เนาะ นำข้าวประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ สามารถใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แต่ของผมมีแค่นี้นะครับ ใส่แค่นี้พอนะครับ ใส่ข้าวสักประมาณสักสิบช้อน แต่บางทีมันก็กะไม่ได้หรอกนะครับ มันอยู่ที่ภาชนะเราใช่ไหม ภาชนะเรา มีความใหญ่มากขนาดไหน อืมใส่ไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เราจะใช้กระปิ นี่ กระปิเพียงแค่หางช้อนนะ นิดเดียวนะครับ เราต้องการ ไคโตซานจากกะปินะครับ ใส่ลงไป ต่อไปนะครับ เติมน้ำใส่เข้าไป ให้ แค่พอท่วมพอนะ อ่ะขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ ผมถึงว่ามันอยู่ที่ปริมาณนะครับ ปริมาณข้าวของเรานะครับ ข้าวเรามีเยอะมีน้อยเนาะ ส่วนกะปิก็ไม่ต้องสนใจหรอกเดี๋ยวเขาจะละลายเองนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเรามีข้าวเยอะอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เติมข้าวให้มันเกินน้ำมานิดนึงนะครับเห็นไหมผมเขียนไว้ว่า ลำต้นกับใบนะครับเร่งลำต้นกับเร่งใบนะครับ ประโยชน์ดีมากๆเลยนะครับนี่ ควรจะมีไว้นะครับเพื่อนๆใครที่ชอบในการปลูกผักเอาไว้รับประทานนะครับไม่อยากจะใช้ใช้อีไม่อยากจะใช้ปุ๋ยเคมีนะครับจะใช้ไอ้ตัวนี้ก็ได้นะใช้น้ำหมักข้าวบูดก็ได้นะ มามาดูวิธีการใช้กันนะครับวันนี้ผมจะทำกับน้ำปริมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะครับ กับเพื่อนๆที่มีพื้นที่น้อยเนาะ ตัวนี้มันเหมาะมันเหมาะสำหรับการปลูกผักเอาไว้กินเองนะครับใช้น้ำหมักข้าวบูด อยู่ที่หนึ่งถ้วยโยเกิร์ตนะครับแบบนี้นะ เทเข้าไปเลย เนี่ย เพียงเท่านี้นะครับเห็นไหม มันง่ายมากๆเลยนะ เวลาเพื่อนทำอ่ะ ถ้าเรามีปุ๋ยมีฮอร์โมนที่เราทำเองเนี่ย เวลาใช้มันใช้ง่ายนะครับเพื่อนบางคนอาจจะคิดว่าโอ้มันยากทำยากนะครับมันก็เสียเวลาแค่ไม่ถึงนาทีในการทำเนาะ แล้ว การนำไปใช้มันจะเกิดประโยชน์มากๆนะครับไปดูวิธีการใช้กัน ผักกินใบประเภทนี้นะครับ รดไปอย่างละแก้วพอ เนี่ย หรือใครจะใช้บัวรดน้ำก็ได้นะ รดไปเลย มันจะเห็นผลได้เร็วมากๆนะครับ กับผักที่เรากินใบนะ โซนผักกินใบนะครับผักกินใบเรื่อยอย่างเงี้ยรดได้ไหมรดได้นะครับ ตักรดไปเลยนะครับ ต้นหอมรดได้ไหมรดได้นะครับ นี่ ผักเชียวนะครับกำลังอ่อนเลย รดไปเลยนะครับ ได้ผลดีแน่นอนอ่านะครับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้กันนะครับ กับวิธีการเร่งใบนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะเพื่อนสามารถนำไปทำตามได้นะครับกับน้ำหมักข้าวบูดเนาะเราสามารถนำมาใช้กับสวนผักของเราได้ดีนะครับ ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นผักกำลังขึ้นใหม่ ผักกำลังต้องการเร่งโตนะครับ ใช้ได้สบายๆมากเลยนะครับ เอานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการทำน้ำหมักข้าวบูดนะครับ แล้วก็วิธีการนำไปใช้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรเราไม่มากก็น้อยนะครับผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับที่จะมานำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ไม่ว่าเพื่อนจะปลูกผักประเภทไหนนะครับ ดูวิธีการทำของผมไว้นะครับวิธีการปรุงปุ๋ยวิธีการปรุงตัวยาต่างๆเนาะมันไม่ได้ยากเลย แล้วมาพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะมาเจอกับคลิปอะไรครับวันนี้ลมแรงมากเลยเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนถ้าคิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ไปให้กับพี่น้องเราชาวเกษตรนะครับที่รักในการปลูกสักผักนี้ปลูกสักปลูกผักนะครับไม่อยากจะจะใช้สารเคมีนะครับก็นำวิธีการที่ผมแนะนำไปใช้เลยนะครับวันนี้ก็มาแบบเร็วๆแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปละนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับว่ามาเจอกับคลิปอะไรเนาะ บ๊ายบายสวัสดีครับ